ผมชอบมากเลยไฟสปอตไลท์ที่ออกเหลืองๆแบบนี้ ลายแบบนี้มันจะเป็นลายที่วางแขนสำหรับรถหลายๆคันนะครับเอาไว้ลากรถบ้านเวลาไปกางเต็นท์นะหรือลากเรือเนี่ยของพวกฝรั่งเขานะครับผมรู้ว่าการพูดแบบนี้จะเป็นผลไม่ดีต่อตัวผมเองแต่ผมก็ต้องพูดว่าผมคับคาใจมานานกับลูกค้าหลายท่าน สวัสดีครับ ผมดอสครับจากดีพรรณรัตน์ 1999 ครับผม วันนี้อยู่กับ Range Rover นะฮะ Range Rover นะฮะเครื่อง 4.6 เบนซินนะครับแล้วก็เป็นปี 1996 ก็สีเนี่ยจะออกเป็นสี เขียวขี้ม้านะครับเขียวขี้ม้าสำหรับคันนี้ผมเนี่ยเคยนั่งมาตั้งแต่เด็กแต่ไม่ใช่สีแบบนี้นะจะออกเป็นสีทองทองนะครับสีทองทองหน่อยนิ่มสบายมากนะครับแต่ตอนนั้นเนี่ยช่วงล่างเนี่ยเป็นถุงลมนะครับ แต่คันนี้ช่วงล่างเนี่ยเขาเปลี่ยนเป็นโช้คเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ไม่ใช่ของที่ อยู่ในบ้านเรานะครับเป็นของส่งตรงมาจากอังกฤษเลยนะครับแล้วก็ตรงรุ่นเลยล้อเนี้ยไม่ใช่ล้อเดิมๆของเขานะครับ แต่ล้อเดิมๆเนี่ยเราก็มีขายให้นะแต่ถ้าคุณบอกว่าอยากได้ล้อแต่งเหรอล้อแต่งสมัยก่อนเนี่ยที่ชุดหนึ่งเป็นแสนๆเนี่ยเราก็มีขายให้ครับ คุณเคยเห็นกันชนหน้าชุดแต่งกันชนหน้าที่เป็นแบบว่านิ่มๆหน่อยอะนะอยากได้เราก็มีขายให้ นะครับแต่ถ้าใครบอกอยากได้เดิมๆ ก็เอาไปเลยนะครับแบบนี้นะด้านหน้าเนี่ยไฟอะไรอย่างเงี้ยสเปคเดิมๆของเขาเลยนะครับ สีส้มๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็มาด้านล่างนะครับผมชอบมากเลยไฟสปอตไลท์ที่ออกเหลืองๆแบบนี้มันดูตัดกับรถดีนะครับดูเป็นรถแบบยุคนั้นดีกระจังหน้านี้เอี่ยมเลย นะเอี่ยมมากแล้วก็ไฟด้านนี้ที่จริงสองข้างเนี่ยใส่กิ้งเลยนะไม่มีทะลุไม่มีแตกหักไม่มีแมลงตายด้านในอย่างที่ผมชอบพูดเลยนะครับลากจูงอะไรก็ยังอยู่ครบสำหรับคันนี้เนี่ยรถคันนี้เจ้าของนี่รักมากนะครับรักมากแล้วก็ตั้งใจทุ่มเททำเขาสุดๆนะครับแต่ถ้าใครได้ไปเนี่ยคุณเป็นคนที่โชคดีมาก นะครับเพราะคุณได้รูปลักษณ์ของเขาไปโป่งอะไรเนี่ยยังดำเมี่ยมอยู่เลยนะครับยังดำเมี่ยมอยู่ นะครับแล้วก็ไฟมุมอะไรมีให้หมดอยู่ครบนะครับกาบอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะกาบอะไรต่างๆอยู่ครบหมดนะครับแล้วก็ไม่มีปริแตกหักเลยกระจกมองข้างเนี่ยสภาพดีนะครับไม่มีแตกหัก
มันจ้าซะเหลือเกิน
วิธีเปิดประตูเนี่ย บางคนชอบอย่างเงี้ยดึงอย่างเงี้ย ผิดถนัดเลยครับทุกคนวิธีเปิดประตูที่ถูกต้องเนี่ย คุณต้องทำอย่างนี้นะครับกดไปปุ๊บโอเคนะครับ ประตูกริบมากนะสำหรับคันนี้ ตรงนี้อยู่เป๊ะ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  เรามาเช็คบันไดกันดีกว่าแม้กระทั่งบันไดเนี่ยก็ยังเป็นของเดิมๆลายเดิมๆติดรถมาเลยนะทุกคน เห็นไหมกันโอเค นะเกือบจะเท่แล้วบันไดก็ใช้ได้ปกติพลาสติกเนี่ยนะช่องอะไรต่างๆเนี่ยเอาไว้จักรยานอยู่ด้านบนเอาเต็นท์ไปกางด้านบนนะฮะใส่ของใส่นู่นใส่นี่ใส่แหลกหลังคาอะไรต่างๆเนี่ยพลาสติกอะไรเนี่ยตัวอักษรอะไรยังอยู่ครบเป๊ะอยู่เลยด้านบน ตรงนี้ก็สภาพเดิมๆเลยอาจจะไม่ดำเมี่ยมเท่ากับป้ายแดงนะแต่ก็ยังมีเขาความดำอยู่นะครับกันโคลนบังโคลนอะไรอยู่ครบหมดเส้นอะไรต่างๆเป๊ะหมดแม้กระทั่งอันนี้ยังเป็นลายเดิมๆอยู่เลยปกติลายแบบนี้พวกคุณอาจจะไม่ค่อยสังเกตกัน ลายแบบนี้มันจะเป็นลายที่วางแขนสำหรับรถหลายๆคันนะครับนะจะเป็นลายแบบ ลายเหมือนลายหินอ่อนหน่อยแต่นี่เขามาประดับอยู่ตรงนี้ซึ่งก็ได้ความหรูหรา luxury ไฟท้ายเนี่ยส้มแดงก่ำไม่มีรอยแตกหักไม่มีทะลุเลย นะครับไม่มีทะลุสักนิดเดียวนะฮะโลโก้ Range Rover ยังอยู่ครบหมด 4.6 HSE ยังอยู่ครบหมดนะครับอันล่างเนี่ย บางคนอาจจะงงว่าเฮ้ยเอาไว้ทำอะไรนะครับเป็นของแต่งของเขานะครับความจริงเนี่ยเขาเอาไว้ ลากรถบ้านนะครับที่ต่างประเทศแล้วก็เอาไว้ลากเรือนะฮะเหมาะกับวิ่งทางเรียบมากกว่าที่จะไปวิ่งขรุขระอะไรมากกว่านะครับเอาไว้ลากรถบ้านเวลาไปกางเต็นท์นะหรือลากเรือเนี่ยของพวกฝรั่งเขานะครับลากพวกแคมป์อะไรต่างๆเนี่ยไว้เดินทางไกลไว้แบบว่า วิ่งระหว่างข้ามรัฐเนี่ยยิ่งมันเลยไฟเนี่ย แดงก่ำส้มปิ๊งเลยทั้งสองด้านเลยคุณไม่ต้องไปเปลี่ยนอีกแล้ว นะครับ จบครบในที่ผมเลยนะฮะคุณเอาไปใช้อย่างเดียวบางคนอาจจะบอกว่าอะไหล่แพงครับพี่ หาที่ซ่อมไม่ได้อะครับ คุณจะกลัวอะไร คุณมีผมอยู่นะฮะเรามี connection เรามีแหล่งอะไหล่ นะฮะหรือบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยผมสะดวกแถวรามอินทราเราก็มีอู่รู้จักอยู่แถวนั้น นะฮะคุณไม่ต้องกลัวว่าซื้อไปแล้วเนี่ยเราจะทิ้งคุณเลยไม่ครับ นะครับคุณมีปัญหาอะไรคุณก็แค่โทรมานะฮะ แล้วคันนี้ก็ไม่ได้บอกว่า6 เดือนปีนึงก็จนกว่าคุณจะขายรถให้ที่อื่นมีอะไรก็แค่โทรมาแค่นั้นแหละครับเบอร์พี่พันธ์นะครับเรามีช่างเชี่ยวชาญนะครับคอยดูแลพวกคุณอยู่ โอเคทุกคนนะครับ ปุ่มเปิดอยู่ตรงนี้นะครับ เดิมๆหมดเลยนะพวกนี้ จุดเนี้ยนะครับทุกคนต้องระวังหน่อยเพราะว่าแตกหักง่ายมากอันนี้เนี่ยเป็นเดิมๆของเขาเลยคมกระดุมเนี่ยเขาตัดเย็บมาเองนะครับแล้วอีกจุดหนึ่งที่คุณต้องระวังคือตรงนี้นะครับ กดตรงนี้อย่าไปแงะอย่าไปแงะผมตีมือหักนะใครแงะกดตรงนี้นะครับแล้วก็ดึงขึ้นมานะครับที่ใส่ยางอะไหล่ แล้วก็มีอุปกรณ์แม่แรงอะไรต่างๆครบหมดเลยนะครับ รอยอาร์คเนี่ยยังอยู่ครบหมดเดี๋ยวก่อน อันนี้นะครับอันนี้ก็ยังอยู่นะครับทุกคน ไอ้ตรงเนี้ยสามารถถอดออกได้นะครับสามารถถอดออกได้นะอันนี้ก็ยังอยู่เส้นอะไรต่างๆเนี่ย เป๊ะเป๊ะเป๊ะหมดเลย เป๊ะเป๊ะมาลองด้านนี้กันนะครับหวังว่าจะไม่ร่วงนะ โอเค นะครับแล้วก็เหมือนกันนะครับกระจกด้านนี้ก็ไม่มีรอยขีดข่วน นะครับ detail อะไรต่างๆอยู่ครบหมดนะครับก็พวกพลาสติกพวกลายไม้ พวกหนังอะไรรอยขีดข่วนไม่มีเลยมือเปิดอะไรเนี่ยพวกนี้กรอบแตกหักง่ายใช้ต้องใช้รักษาหน่อยสภาพยังดีอยู่ดีอยู่ดีอยู่ลำโพงไม่ทะลุเครื่องเสียงลำโพงเนี่ยต้อง Harman Kardon นะครับ Harman Kardon ผ้าอะไรต่างๆอยู่ครบหมด แล้วก็ช่องอะไรเนี้ยใส่ของได้ นะครับไม่มีแห้งกรังเลยนะครับพลาสติกเนี่ยผมมีความกังวลมากนะฮะ คุณต้อง ค่อยๆนั่งค่อยๆอะไรเขาหน่อยโดยเฉพาะตรงนี้นะครับ เวลานั่งเนี่ยอย่าไปทิ้งตัวแรงนะฮะไม่งั้นมันจะแตกหักนะครับพวกนี้กรอบมาก เจ้าของเขารักษามากนะครับอยู่ในสภาพที่ดีมากนะครับทั้งหมดนี้ คอนโซลหน้าเนี่ย ก็ถือว่าใหม่นะ ไม่มีขาดเลยนะครับอันนี้ที่วางของที่ลูกค้าเขาใส่เพิ่มมานะครับ ไม่มีขาดเลยนะครับหนังอะไรเนี่ยยังสภาพยังดีอยู่ ช่องแอร์ไม่มีแตกหักเลย1 2 3ไม่มีแตกหักเลย นะมาช่องนี้ก็ด้วยเห็นปะ ไม่มีแตกหักเลยเพราะอมตะมากลายไม้อะไรเนี่ยไม่มีฉีกขาดเลยพวงมาลัยครับพวงมาลัยก็สภาพดี หนังอะไรไม่มีขาดนะครับ อันนี้มันเหมือนเป็นรถที่เติมความฝันหลายๆคนตอนเด็กนะครับคุณมีสิทธิ์ดิเพราะคุณทำงานมาเหนื่อยทั้งชีวิต คุณทำงานมาเหนื่อยมาหนักมากคุณอยากได้คุณก็ซื้อ ถ้าเงินนั่นไม่ใช่เงินเก็บที่ทั้งชีวิตหรือทั้งครอบครัวเขาเก็บไว้เพื่อการศึกษาของลูกหรือเพื่อธุรกิจเนี่ย นะไม่ได้ทำให้ครอบครัวคุณลำบากเนี่ยถ้าเงินที่มาซื้อไม่ได้ทำให้ใครลำบากครอบครัวคุณลำบากเนี่ย คุณมาซื้อเลยคุณจัดเต็มได้เลย เบาะเนี่ย ปีกเนี่ย แน่นเลยนะฮะ รอยขาดเลยไม่มีจะมีแบบว่าริ้วรอยความเหี่ยวย่นหน่อยแต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นเสน่ห์ของรถมากกว่า นะครับอันนี้ที่วางแขนเนี่ย ไม่มีลอกเลยนะครับไม่มีลอกไม่มีถลอกนะครับ กันแดดเนี่ยจะมีด้านนี้นะครับที่หลุดแตกหักออกมานะครับเหลือจากฝาเดี๋ยวผมจะซ่อมให้นะครับ ส่วนกระจกเนี่ยไม่แตกไฟเนี่ยกรอบไม่แตกเลยด้านนี้สภาพเอี่ยมเลยนะครับไม่มีขาดด้วยแล้วก็ถ้าใครไม่ค่อยชอบกระจกแบบนี้คุณสามารถถอดออกได้นะครับกระจกเดิมๆจะอยู่ข้างใน ไฟเนี่ยจะหลวมๆหน่อยนะจะหลวมๆหน่อยเดี๋ยวผมจะใส่ให้นั่นเอาเอง นะครับเดี๋ยวผมจะจัดการให้ตรงนี้ฝาถังน้ำมันเนี่ยกดตรงนี้ นะครับฝาถังน้ำมันนะครับไฟสปอตไลท์ นะครับแล้วก็ อันนี้เป็นพวกระบบถุงลมนะครับสมัยก่อนเนี่ยที่มีถุงลมไฮดรอลิกยกขึ้นเนี่ยเวลาเราสตาร์ทใช่ป่ะเราจะต้องปิดประตูให้หมดทุกบานรถก็จะค่อยๆยกขึ้น อย่างเงี้ยครับ นาฬิกาเดิมๆของเขาเลย แล้วก็ยังใช้งานได้อยู่ ช่องเนี่ยยังไม่มีแห้งกรังเลยนะครับ พลาสติกตรงนี้ก็ยังไม่มีแตกหักเลย จะมีตรงนี้ที่ซ่อมแซม ตรงนี้ซ่อมแซมหน่อยนะครับ อันนี้ก็เปิดไฟนะครับ ตรงนี้เปิดไฟ เครื่องเสียงถูกเปลี่ยนมาแล้ว แล้วก็อันนี้ระบบแอร์อะไรต่างๆนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ที่เคยสอนไป ปุ่มเนี่ยยังดูใหม่อยู่เลย ใหม่มาก ใหม่มากนะครับ ใหม่มาก อันนี้ก็ที่จุดบุหรี่นะครับ ลายไม้แล้วก็ยังอยู่ครบเป๊ะอยู่นะฮะ หัวเกียร์เนี่ยเป็นของเดิมๆนะ สภาพใหม่ ส่วนใครอยากจะใช้พวกขับ 4 เกียร์ขึ้นเขาลงเขา เกียร์ต่ำเกียร์สูงเนี่ย คุณก็ต้องปรับมาตรงนี้ก่อนนะ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ มาฝั่งนี้นะ ส่วนใช้ขับปกติเนี่ยก็ต้องฝั่งนี้นะครับ แล้วก็โหมดสปอร์ต โหมดอะไรต่างๆเนี่ย คุณสามารถปรับจากตรงนี้ได้เลย ปุ่มกระจกไฟฟ้านะครับ ก็คือสภาพปุ่มสภาพอะไรเนี่ยดีมากนะฮะสำหรับคันนี้ แล้วก็ปรับกระจกไฟฟ้า ปรับกระจกมองข้าง ปรับไฟฟ้าจะปรับตรงนี้นะครับ แล้วก็พวกนี้จะเป็นพวกซันรูฟนะครับ ปรับตรงนี้นะครับ เบรกมือเนี่ยสภาพยังดี หนังเนี่ยไม่มีขาดเลย แล้วตรงนี้สามารถใส่ของได้ แล้วก็สามารถใส่แก้วน้ำได้นะครับ
ไฮเทคอยู่นะ
ไฮเทค สมัยก่อนก็ถือว่าไฮเทคเลยนะ ก็สามารถทำอย่างนี้ได้นะครับ อยากขับคันนี้กลับบ้าน อยากขับจริงๆนะเนี่ยไมค์
รับหนูไปนอนหลังรถสักคนไหมคะ
แล้วเนี่ยเห็นปะอันนี้เป็นที่เขี่ยบุหรี่ของคนนั่งหลังนะ แล้วก็มีแอร์หลังด้วย ลายไม้ลิ้นชักอะไรต่างๆอยู่ครบหมด มาดูเบาะหลังเนี่ย เบาะหลังเนี่ยก็ไม่มีขาด ทุกอย่างยังแน่นเปี้ยอยู่เลย อันนี้ที่วางแขนนะ แล้วตรงนี้อาจจะมีห้อยมานิดนึงนะครับ ถ้าสังเกตจากฝั่งนู้น ตรงนี้จะมีห้อยมานิดนึง พลาสติก ตรงนี้ ตรงนี้ Range Rover อะไรยังไม่มีแตกหัก แผงประตูสภาพดีนะครับ ลายไม้ไม่มีแตกหัก ปุ่มกระจกไฟฟ้าด้านหลังที่เปิดอะไรอยู่ครบ ลำโพงไม่ทะลุ สภาพดี สภาพดี สภาพดีนะครับ สภาพดีนะ ใหม่นะ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นได้ไหมนะ อุปกรณ์อะไรต่างๆ ครบนะครับ ตรงเนี้ยข้างหลังเนี่ยสภาพดีนะ สภาพสะอาดไม่พอเนี่ยไม่มีแตกหักเลย เบาะหลังเนี่ยสภาพดีนะครับ แล้วก็รอยเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยรอยความเหี่ยวย่นเนี่ยรอยลายงาจะอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ไม่ถึงกับขาดฉีกน่าเกลียดนะครับ ก็ตรงนี้ก็สภาพดีเหมือนกัน เบาะด้านนี้จะดีกว่า2อันนู้นด้วยนะครับ ดูสะอาดดูดีกว่า พลาสติกอะไรก็ดูดีกว่า ไฟอะไรอยู่ครบกรอบไม่มีแตกหัก แผงประตูด้านนี้กริบมาก สะอาดไม่มีรอย ไม่มีรอย ไม่มีแตกหัก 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 สภาพดี สภาพดีนะครับ ไม่มีไม่มีไม่มี ตรงเนี้ยทุกคนต้องระวังหน่อยนะ ทุกคน ใช่ปะเขาชอบพูดอย่างเงี้ย มันมาจากใครวะ
มันมาจากคนที่เขารีวิวหลายๆคน
เขาพูดกันทุกคน วันนี้เราพามาทุกคน ทุกคน ตรงเนี้ยระวังแตกหักนะครับ ระวังแตกหัก เข่าไปชนแตก คุณอาจจะเคยขับพวกมีถุงลมอะไรมาก่อนนะครับ ซึ่งถ้าเปลี่ยนเป็นโช้คเนี่ยมันก็จะมีความแข็งกระด้างระดับหนึ่งนะครับ แต่บางคนเนี่ยก็ไม่แคร์บางคนบอกเฮ้ยพี่ผมชอบ ผมขอให้ขับไปโดยแบบไม่มีปัญหานะไม่ต้องกังวลว่าเมื่อไหร่ถุงลมจะพังนะครับ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะพี่พันธ์ใช้ Range Rover รุ่นนี้รู้ป่ะถุงลมอ่ะตอนไปเปลี่ยนถุงลมอ่ะช่างหัวเราะเลยนะครับเพราะถุงลมแกใช้กี่ปีรู้ป่ะ10 ปี ช่างบอกโอ้โหใช้ไปได้ไงเนี่ยนะพึ่งแกใช้รักษามาก อยากรู้วิธีรักษาหรือว่าสำหรับรถยี่ห้อนี้คันนี้ผมอยากจะให้โทรหาพี่พันธ์คนเดียวเลย ไม่ว่าจะเป็นอู่ที่ไหนนะครับ แล้วก็วิธีการดูแลรถยังไง ยิ่งถุงลมเนี่ย คุณต้องปรึกษาแกเลย แกอย่างคลั่งเบาะปรับไฟฟ้านะครับ แน่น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 มาก แต่ว่าด้านเนี้ยตำหนิจะเยอะหน่อยนะครับ ด้านนี้น่าจะเป็นสาวๆนั่งนะครับ แล้วครีมที่เขาทาขาเนี่ย น่าจะแบบว่าทำให้เบาะเนี่ยเริ่มแบบแตกลายงาแล้วก็มีความแห้งกรังนะครับ ส่วนตรงเนี้ยทุกอย่างยังดีอยู่จะมีแค่จุดนี้แหละครับที่เป็นตำหนินะครับ แต่ว่าถ้าถามว่าโทนสีเนี่ยเป็นยังไง โทนสีเนี่ยยังดูเป็นโทนเดิมอยู่เลยนะครับ โทนสีไม่มีซีดเลย แผงประตูเนี่ยพลาสติกตรงนี้ยังอยู่ครบ แล้วก็บ้างอะไรตรงนี้ไม่มีแตกหัก สภาพดีสภาพดีสภาพดี ลายไม้ไม่มีแตกหักเลยนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันสภาพดี สภาพดี แล้วก็หนังกลับอะไรตรงนี้ก็ยังอยู่นะครับ สภาพดีนะครับลำโพงไม่ทะลุ สภาพดีสภาพดีนะครับเฮ้ยเดี๋ยวไม่ตรงนี้เนี่ยโซนตรงนี้นะครับ เริ่มมีปริมีขาดแค่โซนตรงนี้นอกนั้นโอเคหมด ตรงนี้ก็ต้องระวังนะ เข่าชนกันแตกหักมาหลายรายแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากได้แล้วยังมีความกังวลอยู่ในหัวใจคุณ ว่าจะไม่มีคุณดูแลคุณ ไม่มีใครดูแลคุณ ผมเนี่ยจะดูแลคุณ คุณต้องโทรหาผม ถ้าคุณได้รถคันนี้ไป ไม่ว่าใครก็ตามที่ได้รถคันนี้ไปช่วยโทรหน่อย โทรมาอัปเดตอาการเขาหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็คุณอยากให้ผมดูแลตรงไหนให้ไหมนะเรายินดีหมดไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์ช่วงล่างอะไรต่างๆ โทรมาเลยนะผมพูดในคลิปอย่างนี้อยู่แล้ว คุณก็ต้องจำไว้ในหัวแล้วนะว่าต้องโทรหาผมถ้ามีปัญหาอะไรนะไม่ต้องไปพึ่งคนอื่น เพราะคุณซื้อรถจากผมดิผมก็ต้องดูแลคุณดิวะนี่คือจุดที่คุณต้องระวังนะครับ ตรงนี้ถ้าเข่าคุณชนใช่ปะมันแตกหักทันทีนะครับ อย่าชนบ่อยๆ เดี๋ยวผมจะนั่งให้คุณดูหน่อยว่า โอเคใช่นั่งอย่างนี้มันกระชับแต่ผมว่าคุณควรจะเผื่อไว้หน่อย แล้วก็เวลาลงเนี่ยระวังนั่งก็ระวังตรงนี้หน่อยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ คันนี้ไม่ได้ติดแก๊สน้ำมันเพียว โอเคครับ อันนี้คือเครื่อง 4.6 นะครับ พลาสติกต่างๆอยู่ครบ ไม่เคยลงน้ำยาดำๆไปเลยสักนิดเดียวนะครับ แล้วก็เครื่องเกียร์เนี่ย ดี นะช่วงล่างดี ใครที่ไม่เคยใช้ก็เดี๋ยวสอนวิธีใช้งานให้เหมือนเวลา ออกรถป้ายแดงเขาก็ต้องสอนใช่ป่ะวิธีการใช้งานการดูแลรักษารถเราก็มีเหมือนกัน แล้วก็ถ้ารถมีปัญหาก็เข้ามาที่ศูนย์บริการของดีพรรณรัตน์ก็เหมือนกันนะครับ เวลาจะปิดฝากระโปรง แบบที่ผมทำเมื่อกี้เปิดปุ๊บ ใช่ป่ะ ปิดไม่ได้ ดันขึ้นไป แล้วก็ปิดได้เลย แต่ว่ามาดูรอยอาร์คกันก่อน รอยอาร์คอยู่ครบนะ อยู่ครบ อยู่ครบนะ รอยอาร์คนะครับ อยู่ครบ อยู่ครบ โอเค แจ่มเยี่ยม เอี่ยมอ่องอรไทย โอเค นะก็ได้เวลาสมควรแล้ว เราก็จะมาคุยเรื่องราคากัน ราคาเนี่ยอยู่ที่ 397,000 บาท เท่านั้นนะครับ ราคาถูกมาก สภาพเดิมๆแบบนี้จะหายากขึ้นนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับ ใครอยากได้ชุดแต่งล้อเดิมนะฮะ หรือเป็นล้อแต่งที่สมัยก่อนเนี่ยราคาเนี่ยชุดเป็นแสนเนี่ยเรามีให้กันชนหน้าแต่งเรามีให้ที่ไม่ได้หมายถึงว่ามีให้คุณนะ มีให้คุณเข้ามาชมแล้วก็เอาเงินในกระเป๋าเนี่ยจ่ายให้ผมนะฮะประมาณนี้นะครับ ผ่อนเนี่ยประมาณ 9,095 บาท 48 งวดนะครับ แล้วก็ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าโอน ฟรีค่าดำเนินการ ฟรีบริการหลังการขายที่ไม่มีวันหมดอายุ แล้วก็แถม W Smart 1 ปีเต็มๆนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะทุกคน ใครอยากได้เนี่ยโทรมาเลยหาพี่พันธ์โดยตรง 0815198985 พี่พันธ์ดีพรรณรัตน์ 1999 0813142568 K.อมรรัตน์ Line ID @wgy 0880D อย่าลืมเติม @ ด้านหน้าด้วย Facebook ดีเว้นวรรคพรรณรัตน์นะครับ คันนี้เนี่ยเรายินดีให้ลองขับที่รามคำแหง 164 ริมถนนใหญ่ติดปั๊ม PT นะครับ หรือว่าบางคนเนี่ยถ้ามีโอกาสได้มาดูรถหรือมาซื้อรถคันไหนเนี่ยอยากจะเปิดชมเนี่ยเราไม่หวงเลยนะครับ ขอแค่รักษารถให้เราหน่อย เรายินดีให้คุณเปิด คุณไม่ต้องมา ทำอย่างนี้ นะครับ สามารถเปิดดูได้เลยนะครับ เปิดดูได้นะครับ คุณไม่ได้ทำให้ใครเสื่อมเสียเนี่ย คุณก็ซื้อไปดินะครับ มันหมดยุคแล้วนะที่ จะแบบว่า เอ้ย ผมชอบนะ ผมชอบคันนี้ในใจนะ แต่ตัวเองแม่งไปออกรถอะไรไม่รู้ที่ทรงคล้ายกัน แล้วก็มาหลอกตัวเองว่าชอบบอก แล้วก็ทำให้คนอื่นพอใจว่าเฮ้ยเฮ้ยมึงออกรถดีว่ะ แต่ใจคุณแม่งไม่ใช่ ผมรู้ว่าการพูดแบบนี้จะเป็นผลไม่ดีต่อตัวผมเอง แต่ผมก็ต้องพูดว่าผมคับคาใจมานานกับลูกค้าหลายท่าน แล้วก็เพื่อนผมหลายคนที่แม่งชอบมาบอกว่า ชอบคันนี้ว่ะเผลอหลุดปากออกมาแต่ตัวเองดันไปซื้ออีกอย่างหนึ่งทั้งที่ราคาแม่งเท่ากันแต่ซื้อไปเพราะอะไรปะเพราะแคร์คนรอบข้างอยากให้คนรอบข้างชมอยากให้ คนรอบข้างพอใจนะครับ ตามใจตัวเองบ้างประมาณนี้แหละนะครับคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ยาวแล้วคุณจะเบื่อขี้หน้าผมมากแต่ผมก็จะพูดไปเรื่อยๆนะครับทุกคลิปเดี๋ยวเจอกันเว้ยทุกคนสวัสดีครับ